สามแปดหนึ่งหนึ่ง
เขาบอกว่าเอ
มีครับมี
one two three you and me
สามแปด
พี่ตั้มอีกสิบนาทีพี่ตั้มพี่ตั้ม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่มีมีแต่พี่แจ็คกี้นี่มานี่พี่ตั้มพี่ตั้มนักข่าวมา
เราจะต้องบอกว่า
ไม่ไม่ต้องคุยกัน
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอา
ฮัลโหลพี่พี่นักข่าวมาถามพี่
นี่ผมเอามาเนี่ยอี
อะ
พี พิเศษเลย
นักข่าวมาถามพี่เนี่ย
เหรอ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
พี่แจ็คไอ้บอลมานี่นี่พี่แจ็คไอ้บอลอยู่ไหนวะ
เอ่อ
แต่เจนอยากสัมภาษณ์คุณตั้มด้วยนะได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้ครับ ได้ครับคุณเจ
ไปเลยเพื่อนสามหาแล้วเพื่อน ไปเลยเพื่อน
เมื่อเหมือน
สามหาแล้วเพื่อน
เมื่อเหมือนเลยนะ
ตั้มสะดวกให้สัมภาษณ์เลยไหม
ฮัลโหลครับวันนี้เราก็จะมาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอาโมจิเนียวชิวมู
แก้ข้างหน้าหน่อยพี่เขาสามารถพี่ข้างหน้า
โอเคค่ะเราไปตรงนู้น
ไอ้ตาไอ้บอลไอ้บอล
ได้ได้ครับพี่แจ็คพี่แจ็คมานี่หน่อยไอ้บอล
เออเพื่อนเพื่อนนายต่อเราก่อนป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับให้ผมถอดหน้ากากไหมครับ
ครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณซกมก
โอ้ดีครับผมไม่เจอกันตั้งหลายสิบชาติภพเลยนะเนี่ย
คิดถึงไหมคะ
โอ้คิดถึงอยู่แล้วครับอยู่ในใจเสมอ เมื่อไหร่จะให้จีบอะครับ
พี่แจ็คไม่น่าใช่นะพี่
อ้าวไม่ได้เหรอครับโทษทีนึกว่าเปิดทางไง
อ่าโอ้ป่านนี้คุณมีสาวเยอะแล้วมั้ง
ไม่มีครับไม่มีครับ
ใช่หรือเปล่า
ผมเพิ่งเข้ามาครับผมเพิ่งเข้ามา
อ๋อหมายถึงว่าที่นี่ใช่ไหมคะไม่มีสาวเยอะแต่มีเยอะที่อื่น
ไม่ใช่ครับไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเอางี้กันนะเทคที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโซโมใส่หน้ากากไปก่อนอย่าเพิ่งเปิดตัวนะและเดี๋ยวเจนจะถามคุณตั้มอันนี้เราแบบเอาแบบเราเตรียมเตรียมกันเลยสวัสดีค่ะคุณมงบอล
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้จะไม่มีใครรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเตรียมเตรียมกันเลยนะเดี๋ยวเจนจะสัมภาษณ์คุณตั้มก่อนกับ
ฮะ
กับคุณบางบอลค่ะว่าแบบว่าเออเนี่ยแบบเออมีตัวละครลับอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างอะไรอย่างงี้
ยืนบังเขาไหม
โอเคไหมคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเจนก็จะสัมภาษณ์คุณซกมกต่อโอเคไหม
ซกมกพี่แจ๊คพี่
ใช่ค่ะนี่ไงคือคุณซกมก
เดี๋ยวจะเป็นซกเล็กแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยซกเล็กไม่ได้ซกเล็กซกเล็กคือคุณเป๊ปซี่
อ๋อโอเคครับซกมกครับผม เป็นไงครับคุณนักข่าวสบายดีไหม
สบายดีค่ะแล้วคุณสบายดีไหมคะ
โอ้สบายดีมากเลยครับอยากเจออยู่ตั้งนานละไม่เจอสักที ลมอะไรพัดเรามาเจอกันอีกรอบนึงครับเนี่ยเขาเรียกว่าผมลิขิตนะอันนี้
ผมเช็ดเท้าหรือเปล่าพี่
ฮะ
เปล่าเปล่า
โอเคค่ะนั้นเจนขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ
ได้ครับเฮ้ยแล้วมึงจะยืนบังกันทำไมเขานี่ให้ฮัลโหล
มันก็ควรจะมาดูด้วย
มึงก็ยืนดีๆดิ
เขาบอกว่า one two three แล้วเราก็ผัดกันคนละคีย์
one two three you and me
ฮะ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
โอเคค่ะ เอ่อรบกวนไดมอนเฮดเดินทางไหนก็ได้ ห้ามเดินผ่านหน้าเจนโอแค่นั้นพอค่ะ
เอออย่าอย่าไปเดินบังเขาอะ
ไอ้โปรโลก็อยู่ตรงนี้ดีอ้วน
โอเคค่ะ นั้นเจนขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นค่ะต้องขอถามคุณตั้มก่อนเลยว่าใน story ครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของ Diamond Head เนี่ยได้ข่าวมาว่าได้ตัวละครลับมาด้วย คุณคิดยังไงถึงได้รับเขาเข้ามาอยู่ในแก๊งคะ
คือผมกรีดเลือดกรีดเนื้อตัวเองเพื่ออัญเชิญปีศาจ FiveM ขึ้นมาจากสุสานที่ ล้างอยู่
บอยบอย
ใช่ครับ เรียกว่าเป็น
บอย
เรียกว่าใช่ครับนั่นแหละใช่ครับคุณบางบอล
อ่าแล้วพอเขาเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
คือรับรู้ได้ถึงพลังที่แบบสิ่งสถิตใน Diamond Head ทุกคนเลยครับ เพราะว่าคนคนเนี้ยที่อยู่ในสุสานเนี่ยที่ขุดขึ้นมาเนี่ยไม่ธรรมดา เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าเหมือนแบบเป็นเป็น buff ให้ให้แก๊งเลย ใช้คำนี้เลย เรียกว่าเรียกว่าทำให้ทุกคนใน Diamond Head มีพลังเพิ่มขึ้นครับ
เรียกว่ามีไฟ
พลังของโบไอครับ
ถูกต้อง
พ่อโบไอ
ใช่ครับ แล้วก็เดอะโกดด้วย
เออ
แต่มึงก็พูดปัญญาอ่อนเนี่ยเขางงกันว่าคืออะไรเห็นไหม
อะไรของมึง
เหมือนคุณอ่านใจเจนรู้เลยค่ะเจนกำลังงงว่าคุณกำลังพูดอะไรกันอยู่ตอนนี้
คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ได้ได้อยู่แล้วไอ้กะสายฟ้า
มันมันมีพ่อในจิตวิญญาณ
ได้อยู่แล้ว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 
มีตัวตนอยู่จริงใช่เขามีตัวตนอยู่จริงครับ
ประมาณนั้น
อ่า
ใช่ครับ
นั้นถามคุณบางบอลบ้างดีกว่าค่ะ พอเราได้ตัวละครลับมาแล้วเนี่ยรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกถึงชัยชนะที่อยู่ตรงหน้าเลยครับ ไม่คิดว่าจะแพ้เลย เพราะอันนี้เป็นปีศาจ The Ghost เหมือนเป็นแบบเป็นพ่อเพื่อนของพ่อ The Ghost อ่ะ
ใช่เหมือนพวกแบบต่อยเก่งๆแบบเหมือนพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรพวกล็อกลี่อ่ะ
อ่าเรียกได้ว่าพอคุณได้คนนี้มาปุ๊บเนี่ย เหมือนกับแบบว่าพลังของทั้ง Diamond Head เนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ เหมือนเป็นแบบว่าเป็น buff
ใช่ครับ
อ่า
จิ๊ก
ได้ตัวบอสมาได้ตัวบอสมา
จิ๊กซอว์แบบชิ้นสุดท้ายอ่ะ ประกบเข้าแล้วอ่ะเนี้ย
เดี๋ยวบอสมา
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะงั้นก็ <laughs> อยากจะได้ยินเสียงปีศาจตัวดีแล้วใช่ไหมล่ะ
อ่า โอเคค่ะ นั้นวินาทีนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดตัวตัวละครลับ Diamond Head ค่ะ
เจอ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณซกมก รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาอยู่ไดมอนด์เฮดแล้ว
อ๋อ คือรอบนี้น่าจะพิเศษสุดๆเลยครับ เพราะว่าผมต้องบอกงี้เลยว่าดัมเบิลเฮดชุดปกติเนี่ยเขาเรียกว่ายังไม่รวมสามประสาน
จริง
สองประสานหัวแหลมอะเหมือนแพนกวินจักรพรรดิอะ
ใช่ครับ
เหมือนแมสซี่เนย์มาร์ซัวเรสอะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าดัมเบิลเฮดเนี่ยขาดอยู่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่บางบอลบอกเลยครับ แล้ววันเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงแล้ว
จริง
จริง
นี่แหละครับคุณรอดูเลย ว่าเวลาปีศาจรวมตัวกันนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าถ้าอย่างนี้แสดงว่าคุณก็ยอมรับดิคะว่าตัวเองเป็นปีศาจใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ <laughs> ผมก็แบบพูดในนามพูดในนาม
ตัวเขาอาจจะไม่ใช่แต่จิตวิญญาณเขาเป็นเป็นโบไอครับ
ครับโบไอฮะผมไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไร
โยมทูตครับเหมือนพวก devil อ่ะเหมือนพวก evil อ่ะ
ใช่ฮะ
โอเคค่ะ
ก็ The Ghost นะครับ
นั้นขอถามต่อเลยค่ะ
ครับ
ในวันนี้ค่ะ คุณซกมกตั้งเป้าไว้ว่า คุณอยากจะเด็ดหัวใครใน เอส เอ็ม ดี คะ
อ๋อ มันมีอยู่ครับ มันมีอยู่หลายคนเลยครับ แบบพวกโจทย์ผมเก่าๆอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แบบไอ้พวกเดี๋ยวผมจะล้างแค้นให้น้องผมด้วยน้องผมมันโดนดึงไงน้องผมมันโดนทิ้งไปไง
ครับ
เดี๋ยวขอล้างมือหน่อย
ขอทราบเป็นชื่อสักนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอลเดี๋ยวให้บอลพูดครับเดี๋ยวให้บอลพูด
พูดชื่อไอ้พวกทิ้งแก๊งไอ้บอลพูดชื่อพวกทิ้งแก๊งเว้ย
มีโอชานาแกครับ ได้ดิบได้ดีแล้วก็ทิ้งไปทิ้งทิ้งในวันนี้ไป
ว่าไป
แล้วก็บัตไลเยียครับที่อยู่เชียงใหม่เชียงใหม่
อันนี้ตัวเฮียเลยนะอันนี้ตัวเฮียเลยนะเจ้าตีแกไดมอนด์แตกเลยนะตัวเฮียเลย
ไม่ผมต้องเรียกพี่ชายของผมมาล้างแค้นให้
อืมนี่แล้วก็จะมีอีกคนนึงครับนี่ผมจะเด็ดหัวเขาพี่เด่นนะที่พี่เด่น เอส เอ็ม ดี ครับ
อ๋อ
โอ้ เลย
เด่น เอส เอ็ม ดี มีคนชื่อเด่นด้วยอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวจะเห็นนะเดี๋ยวนักข่าวจะเห็นในวงไฟเดี๋ยวนักข่าวจะเห็นในวงไฟอันเนี้ย
อ่า
มันคือชื่อ
ต้องต้องจับตามองเป็นพิเศษเลยใช่ไหมถ้าเกิดคนวิ่งไปหาใครคือคนนั้นเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ ผมบอกเลยว่างานนี้ พังกันไปข้างอ่ะ
ว้าวว้าว
โอ้โหคือกะเขาเอาเขาพังเลยงั้นเลยเหรอคะ
ไม่เขาก็เราอะครับ ต้องพังกันไปข้างหนึ่งอะ
ไม่มึงก็กูไอ้ค่ายมวยที่พี่แจ็คเขาจะสื่อ
เพชรมันแข็งแกร่งเพชรไม่มีไม่มีวันแตกสลาย
ใช่ฮะ
สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ทั้งสามท่านค่ะ ฝากอะไรถึง เอส เอ็ม ดี หน่อยค่ะเออเป็นทีละท่านก็ได้ค่ะ
โดนกูแน่ครับนี่
ดูก็รู้เหนือกว่าเยอะ
เดอะโกส
โอ้ยเหี้ยไปอะไรสัตว์เฮ้ยต้องต้องต้อง
ไปประชุมประชุมประชุม
โอเคครับประมาณนี้
ขอบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณนักข่าวคิดถึงเสมอครับคิดถึงเสมอครับคิดถึงเสมอครับ
ฟังกูฟัง
อาวุธมึงหายแน่
ขอเบอร์ไว้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ เอาเบอร์เอาเบอร์ชีวิตจริงหรือว่าอะไรครับอ๋อโทษทีครับแปดห้าสี่หนึ่งสองครับ หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่น โอเคลงเมมเลย
ถูกไหมคะ
ถูกครับถูกครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยสักรูปหนึ่ง
ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เอาสองรูปเลยไหนๆก็ไหนๆเอาแบบว่าใส่หน้ากากเท่ๆรูปหนึ่งกับอีกรูปหนึ่งไม่ใส่หน้ากาก
ได้ ครับได้ เอาตรงไหนครับเอาตรงนี้นะ
ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ถอดหน้ากากได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณโซโม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจ็คพี่แจ็ค
มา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 
โดน ขอโทษครับสู้ๆนะครับคุณเจนสู้ๆนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เก็บรถก่อนนึงบอมเดี๋ยวพี่เก็บรถก่อน ครับ เอานานๆมีทีเนาะ ใครมันจะไปหล่อทุกวัน <laughs> ก็ต้องแอคกันบ้าง